iQOO Z3 โทรศัพท์มือถือสเปคแรงรุ่นใหม่ จอมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1200 จอลื่นไหล 144 Hz การชาร์จที่เร็วถึง 55 วัตต์ คาดว่าเปิดตัวปลายเดือนมีนาคมนี้ Sony Xperia Ace 2 มือถือ 5G ไซส์เล็ก กระทัดรัด มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 690 5G จอ 5.5 นิ้ว ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และสุดท้ายที่ข่าวที่ 3 ครับ Samsung ประกาศจัดงาน Galaxy Unpacked ในวันที่ 17 มีนาคมนี้ ลุ้นเปิดตัว Galaxy A52 และ Galaxy A72 ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้เอาใจแฟนๆที่ต้องการโทรศัพท์มือถือจอ refresh rate สูงๆจาก iQOO และโทรศัพท์มือถือจอเล็กจาก Sony และไปที่มือถือรุ่นใหม่ของ Samsung ครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ vivo ได้ประกาศเตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ gaming อย่าง iQOO รุ่นใหม่ในรุ่นของ Neo 5 ในวันที่ 16 มีนาคม และล่าสุดก็มีข่าวเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสเปคแรงอีกหนึ่งรุ่นครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมอย่าง iQOO Z3 ตามข้อมูลรายงานว่าเจ้าตัว iQOO Z3 ในรหัสโมเดล V2073A ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงาน 3C ในประเทศจีนเรียบร้อยครับ โดยจะมาพร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็วถึง 55 วัตต์ นอกจากนี้ยังมีแหล่งข่าวอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยว่าตัวบอดี้ของเขาจะมีหน้าตารูปร่างเป็นยังไง เป็นพลาสติกนะครับ มีดีไซน์คล้ายกับรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง iQOO Z1 ส่วนหน้าจอจะมีค่า refresh rate สูงมากถึง 144 Hz ภายในจะขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Dimensity 1200 จากค่าย MediaTek ตัวกล้องก็ไม่น้อยหน้าครับ ตัวนี้ใช้เป็นเซนเซอร์ของ Sony IMX 589 ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ซึ่งอยู่ในกล้องหลังครับ สุดท้ายมีการคาดการณ์ว่าเจ้าตัว iQOO Z3 อาจจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนมีนาคมเดือนนี้เนี่ยแหละ และอาจจะปล่อยตัว iQOO U3X ซึ่งจะเป็นรุ่นธรรมดามาลงพร้อมกับตัว iQOO U3 ออกมาพร้อมกันอีกหนึ่งรุ่นต่างหากด้วย เรียกได้ว่า iQOO Series เนี่ยจะมีโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดตัวอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากที่ทาง Sony ได้มีการปล่อยโทรศัพท์มือถือไซส์กระทัดรัดอย่าง Sony Xperia Ace ปี 2019 นะครับ แล้วก็ไม่มีวี่แววที่จะปล่อยออกมาอีกนะครับ ล่าสุดก็มีมาอีกหนึ่งรุ่นต่อยอดนะครับในรุ่นที่ 2 ครับ ก่อนหน้านี้มีการเผยภาพโทรศัพท์มือถือ Sony ออกมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเล็กเหมือนกันนะครับในตัวภาพที่ออกมาทำให้การคาดการณ์มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรุ่นต่อยอดจากโทรศัพท์มือถือที่เปิดตัวในครั้งก่อนนั้นเป็นเวอร์ชันที่ 2 นั่นแหละ ต่อมาจากทางเว็บไซต์สื่อในต่างประเทศเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยถึงสเปคของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เพิ่มเติมด้วยในรุ่นของโทรศัพท์มือถือจอเล็กรุ่นนี้ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 690 5G บนดีไซน์จอไร้ขอบแบบหยดน้ำนะครับขนาด 5.5 นิ้วส่วนกล้องเขาจะให้มา 2 ตัวครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มเพื่อกดถ่ายภาพได้ด้วย ตรงข้างๆปุ่ม power นะครับ อย่างไรก็ดี มีความเป็นไปได้ว่า Sony Xperia Ace 2 จะวางจำหน่ายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งแฟนๆ Sony ทั่วโลกนั้น อาจจะต้องอดใจรอนะครับ ในเวอร์ชัน global อาจจะไม่ได้เห็น เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเครื่องหิ้วแทนนะครับสำหรับใครที่ต้องการรุ่นนี้ มาต่อกันที่ข่าวที่ 3 ครับ Samsung ประกาศจัดงานนะครับ Galaxy Unpacked ในวันที่ 17 มีนาคมนี้ เวลาประมาณ 3 ทุ่ม ตามเวลาประเทศไทย เตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ คาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนตระกูล A Series ทั้ง 2 รุ่น อันได้แก่ A52 และ A72 ครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้ก็มีข่าวลือมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว และล่าสุดเนี่ย2รุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาที่สเปคเบื้องต้นก่อนแล้วกัน เป็นสเปคอย่างไม่เป็นทางการนะครับสำหรับเจ้าตัว Galaxy A72 ก่อนนะ ตัวนี้เนี่ยมีข้อมูลหลุดออกมาชุดใหญ่ครับ ว่าเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED 6.7 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 720G กันน้ำ IP67 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กล้องหลัง 4 ตัว ชัดที่ 64 ล้านพิกเซล และจะมีกล้อง telephoto Optical Zoom 2 เท่านะครับ แรม 6 กิกในราคาประมาณอยู่ที่ 449 ยูโร และในรุ่นของ RAM 8 กิกจะอยู่ที่ 509 ยูโรครับ สีที่เขาวางจำหน่ายก็จะมีสีดำ สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีม่วง มาต่อที่เจ้าตัว A52 นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 720G และใช้ panel หน้าจอ Super AMOLED อัตรา refresh rate 90 Hz เหมือนกันเป๊ะๆ ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว เล็กกว่า Galaxy A72 เล็กน้อย กล้องหลัง 4 ตัวชัดที่ 64 ล้านพิกเซล แตกต่างกันไม่กี่เลนส์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะมี telephoto แล้วก็มีในเรื่องของการทดแทนด้วยเซ็นเซอร์วัดระยะลึกตื้นมาแทนนะครับ แบตเตอรี่ความจุ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 25 วัตต์ด้วย ส่วนรุ่นนี้เนี่ยมี 4 สีเหมือนกันครับ สีดำ สีขาว สีฟ้า และก็สีม่วง ส่วนรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไง ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ที่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย